สวัสดีคุณพ่อชาญคณาจารย์และ ผู้เข้าร่วมพิธีไหว้ครูแพทย์แผนไทยครั้งที่หนึ่งของสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพ การแพทย์แผนไทยทุกท่านนะครับ ผมนพดลเขมรัตนานายกสมาคม ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยคนตาบอดในประเทศไทย อันดับแรกต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งคุณพ่อแล้วก็คณะอาจารย์ที่ให้เกียรติทางสมาคมนะครับ มาร่วมในพิธีไหว้ครูในวันนี้ แล้วก็ ยินดีกับพวกเรานะครับที่ ร่วมกันมา พิธีไหว้ครูรำลึกถึงครูบาอาจารย์สืบทอดประเพณีที่ อันดีอันงามในวันนี้ ทางสมาคม ก่อนอื่นบอกเล่า ถึงสมาคมให้ฟังก่อนหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักสมาคมเรานะครับ คือสมาคมเราตั้งขึ้นเมื่อวัน ได้รับการจดทะเบียนนะครับ เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พศ 2560 ซึ่งเป็นการรวมตัวของ คนตาบอดที่ประกอบสมัยนั้นยังเป็นใบประกอบโรคศิลปะนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่า ใบประกอบวิชาชีพ ซึ่งแยกตัวออกมาเป็นสภาการแพทย์แผนไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ตั้งใจทำในการแพทย์แผนไทยของ คนตาบอดแล้วก็ รวมกันเนี่ยนะครับ เพื่อ จะได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ของแต่ละท่าน เพราะหลายท่าน อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็อาจจะ มีประสบการณ์ในการนวดในการทำงานเกี่ยวกับแพทย์แผนไทย ในการรวมตัวครั้งนี้เราก็ถือว่าเราได้มาพบปะและมีอะไรเราก็ สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อ ทำให้ วิชาชีพการแพทย์แผนไทยของเรา ได้พัฒนายิ่งขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทางสมาคมได้คุยไว้เสมอคือ ทุกคน ไม่ว่าจะมาจากที่ไหน เราคือแพทย์แผนไทยเหมือนกันนะครับ ไม่มีการแบ่งแยกทุกคนเป็นหมอนวด เป็นแพทย์แผนไทย เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ หวังเลยจากสมาคมคือว่า ทุกคนจะร่วมกันช่วยกันพัฒนาแพทย์แผนไทย และทำให้เป็นที่ยอมรับกับบุคคลทั่วไปแล้วก็ สังคมได้มากขึ้น ทั้งผมแล้วก็คณะกรรมการที่จัดงานต้อง ขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกท่านที่มาร่วมกัน และหวังว่ามีอะไรเราก็จะได้ร่วมแลกเปลี่ยนกันในคราวต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยคนตาบอดในประเทศไทยนะครับ